เชื่อหรือไม่ว่าในโลกนี้อย่างน้อยก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่คุณต้องไม่กล้าที่จะเฉียดไกลเข้าไปใกล้แน่ๆ ต่อให้คุณจะเป็นยอดนักผจญภัยตัวยงก็ตามที เพราะความลึกลับสยองขวัญจากสถานที่เหล่านั้น มันจะทำให้คุณรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แม้ว่าความจริงแล้วสถานที่น่ากลัวจะมีอยู่ทั่วไป อย่างบ้านร้าง หรือโรงพยาบาลที่ไม่ใช้แล้ว แต่นั่นก็คงเทียบไม่ได้กับ 10 อันดับสถานที่ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่สยองขวัญที่สุดในโลกเหล่านี้
อันดับ 10 เกาะตุ๊กตา เม็กซิโก เกาะเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในคลองโซชิมิโก ใกล้กับกรุงเม็กซิโกซิตี้ เป็นเกาะที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของตุ๊กตาจำนวนมาก ราวกับว่ามันเป็นฉากในภาพยนตร์สยองขวัญนี้ มีเรื่องราวเริ่มต้นมาจากการพบร่างของเด็กหญิงที่เสียชีวิตอยู่ใกล้บริเวณคลองเมื่อ 50 ปีก่อน ดอนจูเรียน ผู้ดูแลเกาะเพียงหนึ่งเดียว จึงได้ทำการรวบรวมตุ๊กตาที่เสียหายมาแขวนไว้ เพื่อหวังจะขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากเกาะ โดยเชื่อว่าการแขวนตุ๊กตาจะทำให้วิญญาณของเด็กหญิง รู้สึกพอใจจึงทำให้มันมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี จนกระทั่งตัวเขาก็จบชีวิตลงในคลองเดียวกันนั่นเอง
อันดับ 9 เกาะโพเวเกลีย อิตาลี
เกาะเล็กที่ตั้งอยู่ใกล้เวนิส เมืองยอดนิยมของอิตาลี กลับกลายเป็นอีกหนึ่งเกาะที่ความทุกข์ทรมาน จากการถูกฝังในหลุมขนาดใหญ่ หรือถูกเผากระจายอยู่ทั่วทุกตารางนิ้ว ตั้งแต่สมัยที่เคยถูกใช้เป็นสถานที่กักกันผู้ป่วยกาฬโรค เมื่อคราวเกิดโรคระบาดอย่างหนัก หรือตอนที่มันกลายสภาพไปเป็นโรงพยาบาลจิตเวชกระทั่งในปี 1968 เกาะโพเวเคลียแห่งนี้ก็ถูกละทิ้งไว้เบื้องหลังโดยสมบูรณ์ ปัจจุบันนี้เกาะโพเวเคลียได้รับการยกย่องให้เป็นสถานที่ที่มีผีสิงมากที่สุดในอิตาลีซะด้วยสิ
อันดับ 8 ปราสาทชาโตมิรันดา เบลเยียม
ชาโทมิรันดา ปราสาทเก่าแก่นี้ถูกสร้างขึ้นโดยครอบครัวลีเดเคอร์เคโบฟอร์ด และถูกเทคโอเวอร์บริษัทรถไฟแห่งชาติของประเทศเบลเยียม ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เพื่อใช้เป็นสถานที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่เนื่องจากความเก่า รวมถึงไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะใช้ดูแลเด็ก มันจึงถูกปล่อยทิ้งร้างลงในปี 1991 ปัจจุบัน ชาโทมิรันดากำลังกลายเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักล่าผี ให้ความสนใจในความอาถรรพ์ที่กำลังรอผู้กล้าทั้งหลายเข้าไปพิสูจน์อยู่ ถ้าใครอยากรู้ก็อย่าลืมไปเบลเยียมดูล่ะ
อันดับ 7 สะพานโอเวอร์ทาวน์ สกอตแลนด์
เป็นที่เชื่อกันว่าบรรดาสัตว์จะสามารถรับดูเหตุการณ์ผิดธรรมชาติที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อนได้ก่อนมนุษย์ จึงอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ ที่บันดึงดูดสุนัขหลายตัวให้มาฆ่าตัวที่นี่ตั้งแต่ช่วงต้นของปี 60 หลายต่อหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มีความเป็นไปได้อย่างมาก เพราะพวกเขาได้เห็นสุนัขปีนกำแพงสะพานนี้ ก่อนที่พวกมันจะกระโดดลงไป หรือความจริงอาจจะมีอะไรบางอย่างที่หลอกล่อ ให้พวกมันเข้าใจผิดก็เป็นไปได้ ถึงจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันก็คือเรื่องจริง
อันดับ 6 สุสานใต้ดินคาปูชิน อิตาลี
ประวัติของสุสานใต้ดินนี้ถือกำเนิดขึ้นในปี 1999 เมื่อนักบวชคาปูชินค้นพบภายในสุสานนี้ ในสภาพที่ไม่เน่าเปื่อย และถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีราวกับมัมมี่ โดยนักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะต้องเดินผ่านห้องมืด ที่ซึ่งมีร่างของเหล่านักบวช พระสงฆ์ผู้ชาย ผู้หญิง หรือแม้กระทั่งเด็กถูกฝังรวมกันอยู่เป็นจำนวนมากในสภาพที่แตกต่างกันออกไปทั้งนั่ง นอน ยืน จนได้รับขนานนามให้เป็นห้องสมุดมนุษย์เลยทีเดียว
อันดับ 5 ป่าอาโอกิกาฮาระ ญี่ปุ่น
ป่าอาโอกิกาฮาระได้ชื่อว่าเป็นป่าอาถรรพ์แห่งโชคร้าย ที่โด่งดังเป็นอันดับ2สำหรับคนคิดอยากคอตตอตั้งแต่ปี 1950 อย่างน้อยก็ 500 คนที่เคยเข้าไป แล้วไม่เคยได้กลับออกมาอีกเลย เพราะเหตุนี้มันจึงได้รับฉายาว่าสถานที่สุด perfect สำหรับการคอตตอไปโดยปริยาย มีการกล่าวว่าจำนวนของคนที่มาคอตตอเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยในปี 2012 มีสถิติถึง 78 คนเลยทีเดียว
อันดับ 4 เกาะฮาชิมะ ญี่ปุ่น
เกาะขนาดเล็กนี้ถูกค้นพบห่างจากเมืองนางาซากิเพียง 15 กิโลเมตร เดิมมันถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเหมืองแร่ถ่านหิน ก่อนจะถูกปล่อยทิ้งร้างเมื่อถ่านหินไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป และได้รับการขนานนามว่าเป็นเกาะผีสิงในเวลาต่อมา เพราะสภาพที่รักร้างดูเหมือนเป็นที่อาศัยของวิญญาณ และสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ไม่แน่ว่าถ้าไปที่นี่แล้ว คุณอาจจะได้ยินเสียงกระซิบอยู่ข้างหูก็ได้
อันดับ 3 เรือนจำเก่าในฟิลาเดลเฟีย อเมริกา
เรือนจำเก่าในฟิลาเดลเฟียแห่งนี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นเรือนจำที่โหดร้ายทารุณที่สุดแห่งหนึ่งในโลก จากการคุมขังนักโทษเดี่ยวที่ทำผิดในคดีร้ายแรง ให้ตัดขาดจากโลกภายนอก แม้แต่มนุษย์ด้วยกันเอง และผู้คุมจะทำการทรมานนักโทษเหล่านั้นจนตาย ที่นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นอาคารที่มีผีสิงมากที่สุดในอเมริกา ผู้ที่เข้าไปเยี่ยมชมมักได้ยินเสียงหัวเราะ ร้องไห้ เสียงกระซิบลอดออกมาจากกำแพง รวมทั้งรู้สึกเหมือนมีใครแอบเดินตามอยู่ตลอดเวลา
อันดับ 2 โบสถ์เซนต์จอร์จ สาธารณรัฐเช็ก
โบสถ์สุดหลอนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเช็กในเมืองลุกโควา ส่วนสาเหตุที่ถูกทิ้งร้างนั้น มีต้นกำเนิดมาจากหลังคาโบสถ์ที่พังทลายลง ระหว่างพิธีเผาศพเมื่อปี 1968 โดยชาวบ้านเชื่อกันว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคร้าย จึงปล่อยให้มันถูกทิ้งร้างในเวลาต่อมา โชคยังดีที่ศิลปินท้องถิ่นอย่างยาคุบฮาดาวาตัดสินใจเก็บรักษาโบสถ์นี้ไว้ พร้อมกับการประดับตกแต่งศิลปะที่เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว แต่นั่นกลับกลายเป็นสิ่งดีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ให้ร่วมกันบริจาคเงิน เพื่อให้โบสถ์แห่งนี้เปิดให้เข้าชมต่อไป
และอันดับที่ 1 ลิงสวมหน้ากากอินโดนีเซีย
บริเวณฝั่งตะวันออกของกรุงจาการ์ตา เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงสำหรับการจับลิงมาแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าเด็ก และสวมหน้ากากตุ๊กตา โดยลิงเหล่านั้นจะทำการเต้น และโชว์การแสดงตามข้างถนน แลกกับเงินรางวัลเล็กๆ น้อยๆ การแสดงนี้เรียกว่าโทเปงมนเยตหรือลิงสวมหน้ากาก ซึ่งถือเป็นการแสดงเก่าแก่ดั้งเดิมบนท้องถนนของอินโดนีเซีย ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูไม่น่ากลัวแบบสถานที่อื่นๆ แต่รับรองว่าถ้าคุณเจอมันในตอนกลางคืน ก็หลอนไม่แพ้กันเลยล่ะ
และก็จบไปแล้วกับ 10 สถานที่สยองขวัญที่สุดในโลก หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยครับ สวัสดี